สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตรงกับวันที่ 8 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เวลาประมาณ 3:30 นะฮะ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ด่านตรวจฉี่ครับพี่น้องนะมาดูกันนะ นี่ครับอะไรเขาจอดกันเยอะแยะเลยนะ นี่ครับ เป็นสภ.โนนสูงนะสภ.โนนสูง นี่ครับเรียกตรวจฉี่แล้วครับสภ.โนนสูงครับคุณผู้ชมนะ เขาจอดรถทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยนะ นี่ฮะ จุดบริการประชาชน แต่เรียกมาตรวจฉี่ครับนี่ครับพี่น้อง เต็มเลยครับนี่ฮะ นี่ครับ ตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหม ลูกพี่โดนเรียกมาทำอะไรเนี่ย ตรวจฉี่เหรอ
ครับ
ไหนตรงไหนอะ นี่เขาเรียกมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เขาเรียกมาทำไม
เขาบอกว่าคนขับให้ตรวจปัสสาวะ
คนขับพี่ขับรถอะไร
ไอ้กระบะ
แล้วเขาบอกพี่ไหมว่าพี่ สงสัยอะไรพี่หรือเปล่า
ไม่ได้บอกสงสัยอะไรเลย
ไม่ได้บอกอะไรโอ้โห
ครับ
นี่ครับสภ.โนนสูงนะฮะตรวจฉี่แล้วครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาดูกันจะๆครับเนี่ย นี่ครับฉี่ครับ อันนี้มาทำไมครับเนี่ย
หน้าที่ครับ
ตรวจฉี่ผ่านไหมครับ
ใช่ครับ
ผ่านใช่ไหมนี่ครับ ดูครับเนี่ยตรวจฉี่ครับเนี่ยครับ นี่ฮะสภ.โนนสูงนะ ดูครับนี่ อันนี้เป็นด่านอะไรครับพี่ทำไมต้องตรวจฉี่ด้วยครับ อะ แล้วใครเป็นผู้ควบคุมด่านครับเนี่ย นี่ครับดูคุณผู้ชมครับ จุดตรวจอะไรไม่ทราบนะแต่ว่ามาตรวจฉี่พี่น้องประชาชนนะ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรผ่านไปมาสภ.โนนสูงนะ เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดนะ ดูครับ ไหนมีอะไรบ้าง เก็บแล้วครับตอนนี้นะ นี่ครับ
ตรวจฉี่สภ.โนนสูง
มันใช่เหรอเนี่ยมันเรียกตรวจฉี่พี่น้องประชาชนข้างทางอย่างนี้ครับนะ
เขาแจ้งมา
มันถูกวัตถุประสงค์นะครับเนี่ยนะ จะตรวจยาเสพติดแต่ว่ามาตรวจฉี่พี่น้องประชาชนนะครับดูครับคุณผู้ชม นี่ครับสภ.โนนสูงนะ เขาได้แจ้งอะไรพี่หรือเปล่าเรียกเข้ามาเนี่ย
ไม่
อยู่ๆเรียกมาเลยใช่ไหม
ครับผม
คุณพี่มาจากไหนเนี่ย
มาจาก อุดรครับ
อุดร
จะเข้ากรุงเทพ
อันนี้เขาจะเรียกทุกคันเลยใช่ไหม
ครับครับ
เออ โอ้ อย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับพี่น้องนะ
อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆจากสภ.
เนี่ยครับ
โนนสูงนะครับ
ก็สภ.โนนสูงนะฮะเนี่ยเรามาดูหลายทีหลายครั้งแล้วแต่ไม่เจอ พอดีวันนี้บังเอิญผ่านมาพบเห็นพอดีนะฮะ ไล่รถแล้วครับไล่รถแล้วตอนนี้ไล่รถออกไปแล้ว ด่านตรวจฉี่นะครับ สรุปแล้วนี่มันเป็นด่านอะไรกันแน่ครับเนี่ย
ด่านยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค3
ยาเสพติดทำไมต้องตรวจฉี่ด้วยครับ ทำไมต้องเรียกตรวจฉี่ด้วยครับ ผมถามหน่อย
คือการเสพยาเสพติดเป็นยาเสพติดไหม
แล้วท่านตรวจวันนี้แล้วเมื่อไหร่ยาเสพติดมันจะหมดไปล่ะครับ
ครับ พี่ครับการที่พี่มาสอบถามผมนี้พี่ต้อง
ให้ลองอธิบาย
พี่มาจากองค์กรไหนมีหน้าที่ตรวจสอบไหมพี่แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานไหม
ก็ ผมนักรบด่านเถื่อนครับ ผมเป็นนักรบด่านเถื่อนครับ
พี่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายถูกต้องไหม
ถูกต้องครับตอนนี้ผมกำลังจัดตั้งเป็นสมาคมนักรบด่านเถื่อนครับ
โอเคครับ เพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งกับพี่นะพี่พูดไปก็เถียงกันไปเถียงกันมาอยู่แบบเนี้ยตลอดปีตลอดชาติไม่จบไม่สิ้นนะพี่นะพี่ขอโทษนะพี่นะ
ครับ ครับ แล้วเดี๋ยวนะผมถาม ครับผมถาม
คือมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะพี่ก็จ้องมาพี่ก็
ไม่ คือ
ถามผมก็ถามพี่พี่ก็ตอบผมไม่ได้แบบเนี้ยโอเค
มันผิดวัตถุประสงค์นะครับท่านบอกว่าด่านยาเสพติด แล้วท่านมีอะไรรองรับล่ะท่านแล้วมาตรวจแล้วเรียกพี่น้องประชาชนก็ตรวจฉี่ด้วยครับ
ตามกฎหมายนะฮะแต่ในเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ผมขออนุญาตผู้บังคับบัญชาพักนะครับ
นะ
เพื่อป้องกันกระทบกระทั่งกับประชาชนผู้มาสอบถาม
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ทราบว่ามาจากหน่วยงานไหนได้รับการรับรองถูกต้องตามกฎหมายไหมผมขออนุญาตผู้บังคับบัญชา พักงานนะครับเพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งกับประชาชน
ท่
ขอบคุณท่านผู้บังคับบัญชามากครับ
านเป็นผู้ควบคุมด่านตรงนี้ใช่ไหมครับ ท่านบอกว่าเป็นด่านยาเสพติดแต่ว่าเรียกพี่น้องประชาชนเข้าไปตรวจฉี่แล้วอย่างนี้มันใช่เหรอครับ มันถูกวัตถุประสงค์แล้วครับท่านนะ ผมว่ามันไม่ใช่นะ ท่านบอกว่าด่านตรวจยาเสพติดแต่ว่ามาเรียกพี่น้องประชาชนผู้ที่ขับรถ สัญจรผ่านไปมาในเขตพื้นที่สภ.โนนสูงนะฮะ เรียกตรวจฉี่นะครับนี่ฮะตรงนี้ครับ ป้ายเขียนบอกว่าจุดบริการประชาชนแต่ว่าเรียกพี่น้องประชาชนมาตรวจฉี่นะ มันใช่เหรอครับนะครับคุณผู้ชมครับดูเอานะครับนะสภ.โนนสูงนะมาหลายที่แล้วเห็นพี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนมาเยอะนะตรงบริเวณจุดนี้นะ เนี่ยเรียกมาตรวจฉี่นะบอกว่าด่านยาเสพติดแล้วป้ายอยู่ไหนอ่ะ ฮะ ป้ายอยู่ไหนนะครับ ด่านยาเสพติดนะครับ ถ้าเป็นด่านยาเสพติดก็ต้องตรวจยาเสพติดนะครับทำไมต้องเรียกพี่น้องประชาชนเข้ามาตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวด้วยล่ะครับ เพื่ออะไรนะและแบบนี้เมื่อไหร่ยาเสพติดมันจะหมดไปล่ะครับ มันไม่ใช่นะผิดวัตถุประสงค์นะสภ.โนนสูงครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเดี๋ยวดูป้ายก่อนนะ ตรงบริเวณตรงนี้ก็คือบริเวณหน้าปั๊มปตท. ตรงนี้นะครับ พวกเราได้รับร้องเรียนเยอะมากนะครับ ที่มีเจ้าที่ตำรวจสภ.โนนสูงเนี่ย มาตั้งด่านตรวจฉี่พี่น้องประชาชนนะ พอดีผ่านมาเจอพอดีครับคุณผู้ชมนะให้ดูป้ายก่อนนะ จุดตรวจสภ.โนนสูงนะ ไหนป้ายบอกว่าที่ว่า ตรวจยาเสพติดอยู่ตรงไหนนะ รายชื่อนะผู้ควบคุมด่านก็ไม่มี นะ ชื่อผู้บังคับการก็ไม่มีเนี่ยเอาออกแล้วมีป่ะเนี่ยดูดิฮะเนี่ยลางๆฮะคุณผู้ชมเนี่ยพจว.นครราชสีมา089 438 8008นะเนี่ยหากประพฤติโดน หากพบเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบนะเนี่ยสภ.โนนสูงนะคุณผู้ชม พลตำรวจตรีอิทธิพลนาคคำเนี่ย ดูครับคุณผู้ชม ไม่มีตรงไหนเลยบอกว่าด่านตรวจยาเสพติดนะไม่มีนะ อันนี้แอบตั้งกันหรือเปล่าอันนี้ผมตั้งข้อสงสัยนะครับเนี่ยนะ ผมไม่ทราบไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาท่านทราบหรือไม่นะ ด่านยาเสพติดแต่ว่าเรียกพี่น้องประชาชนไปตรวจฉี่นะ โอ้ลงมาเมื่อกี้นี่บันเทิงเลย นะ เรียกรถจอดเยอะมากนะ นี่หายหมดแล้วครับตอนนี้เก็บด่านแล้วครับคุณผู้ชมครับเนี่ย ตรงนี้เป็นตรงแยกไฟแดงนะสภ.โนนสูงนะ นี่ครับถนนมิตรภาพถ้าพี่น้องมาจาก จังหวัดขอนแก่นที่มุ่งหน้าเข้า จังหวัดนครราชสีมาไปทางอำเภอพลนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยฮะแชร์เข้ากลุ่มให้ด้วยนะ จุดตรวจยาเสพติดนะฮะเมื่อสักครู่ไปสอบถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็น จุดตรวจยาเสพติด แต่เรียกพี่น้องประชาชนไปตรวจฉี่นะ สอบถามแล้วก็ ไม่ให้ข้อมูลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะแล้วตรวจเจอฉี่สีม่วงแล้วทำไงนะ กฎหมายเขาบอกชัดเจนนะฮะผู้เสพคือผู้ป่วยนะ แต่นี่ท่านมาเรียกตรวจหาผู้ป่วยไปทำเพื่ออะไรนะ และยิ่งดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ยตี 3ตี 4เนี่ยครับคุณผู้ชมนะ ดูครับนะ เลิกแล้วครับเจ็บด่านแล้วครับ นะ พอลงมาเมื่อสักครู่นี่ตรงบริเวณนี้รถจอดเต็มเลยนะ นี่ครับ เป็นถนนมิตรภาพนะครับถ้ามาจาก ปะทายพิมายมาจากเมืองพลก่อนจะเข้า โคราชหรือว่าจังหวัดนครราชสีมา เป็นทิศทางด้านขาเข้านะฮะ เดี๋ยวฝากทีมกฎหมายด้วยนะฮะผมว่าน่าจะไม่ถูกต้องนะ ตรงจุดนี้นะ รายละเอียดหรือว่าข้อมูลต่างๆกับพี่น้องประชาชนคนที่เรียกมาตรวจนะฮะ ยังไม่มีผู้ใดที่ว่าถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ในบริเวณนี้ไม่มีนะ มีไหม มี เรียกตรวจไม่ผ่านแล้วก็มีกักขังไว้ตรงนี้ไหมไม่มีใช่ไหม ไปกันหมดเลยเห็นไหมปิดไฟหมดเลย พอพวกเราลงมาเนี่ยวันนี้ผมมากับคุณพี่พิเชษนะ นักรบด่านเถื่อนโซนจังหวัดนครราชสีมานะฮะ พอดีผ่านมาพบเห็นนะครับมีพี่น้องประชาชนร้องเรียนมาเยอะมากนะตรงบริเวณจุดนี้ใช่ไหม นี่ฮะหายหมดเลยพอพวกเราลงมา ทีแรกผู้ควบคุมด่านใช่ไหมบอกว่าเป็น จุดตรวจยาเสพติดใช่ไหม จุดตรวจยาเสพติดป้ายอะไรก็ไม่ชัดเจนดูคุณผู้ชมนะตรงบริเวณตรงนี้เป็นหน้าปั๊มปตทนะ บริเวณ นะ
ต่อไปนะครับผม
นี่ฮะ แล้วถ้าบอกว่าถ้าเป็นด่านยาเสพติดตามที่ท่านบอกเนี่ยแล้วท่านเก็บด่านทำไมนะ อันนี้ต้องสอบถามไปยังท่านผู้การนะ ท่านผู้การโคราชนะฮะท่านได้อนุมัติหรือว่าอนุญาต ให้เจ้าหน้าที่สภ.โนนสูงมากระทำแบบนี้หรือไม่เรียกพี่น้อง ตรวจฉี่ข้างถนนแบบนี้ ใช่หรือไม่ท่านเป็นคนผู้อนุมัติใช่หรือไม่นะเนี่ยครับ ก็อยากจะทราบเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้ว่า มีพี่น้องโดนกักขังอยู่ในนี้บ้างหรือเปล่านะ พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ภายในนี้หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะครับดูก่อน <laughs> ดูไปก่อนนะ แต่ด่านนี้เก็บไปแล้วนะ เก็บไฟปิดไฟพอพวกผมลงมาปิดไฟเลยนะ ปิดไฟกันพุบพับพุบพับหมดเลย ก็ตรวจกันอยู่ตรงนี้แหละครับ ไอ้อย่างนี้ผมมองว่ามันไม่ถูกสุขลักษณะแน่นอนนะ
ท่านต้องตั้งต่อไป
นี่ครับเนี่ย ปิดเลยนะ
มาเจอกันนะจบแล้ว
เดี๋ยวให้ทีมกฎหมายนะติดต่อไปยังท่าน ผู้บังคับการ เมืองสภ.จังหวัดนครราชสีมานะฮะเนี่ย ว่าท่านได้อนุญาตให้มาตั้งแบบนี้หรือไม่นะฮะ มีท่านผู้คุมน่าจะเป็นผู้ควบคุมด่านนะครับคุณผู้ชมนะท่านบอกว่าเป็นด่านยาเสพติดนะฮะ ด่านยาเสพติดแต่ว่าเรียกพี่น้องประชาชน ลงมาตรวจฉี่ข้างถนนนะฮะ การตรวจฉี่หรือว่าการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ย จะเรียกตรวจใครก็ได้ มันไม่ใช่นะฮะมันเป็นการเหวี่ยงแหแบบนี้นะมันไม่ถูกต้องฮะ ตอนที่พวกผมลงมาในรถจอดเต็มเลยนะคุณผู้ชมนะตรงนี้นะ คราวนี้เป็นเวลาก็ประมาณ ตี 3นะฮะตี 3กว่าๆเกือบตี 4แล้วฮะ ตี 3:45นะ นี่ครับหายหมดเลยนะปิดไฟมืดเลยข้างในนะ
ไปเลย
มีมายืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ไม่กี่นายนะ
อยากสอบถามว่าท่านใช้อำนาจใดในการตรวจฉี่ประชาชนที่จะเข้ามาตรวจฉี่ประชาชนเนี่ยไม่มีการ
ในนี้
กำหนดตามพรบยาเสพติดเลย
เต็มเลยนะ
ครับผม ใช้อำนาจใด
เดี๋ยวเราไป
ถ้าท่านถูกต้องท่านต้องทำต่อไป
เดี๋ยวเราไปปิดไลฟ์ตรงข้างหน้านะ แต่ถ้าทำถูกต้องไม่ต้องเก็บไม่ต้องหนีนะฮะ ก็อยากจะดูเหมือนกันว่าเขาตรวจกันยังไงแบบไหนนะ นี่ครับสภ.โนนสูงครับคุณผู้ชมนะ ด่านแตกนะครับคุณผู้ชมนะ ด่านแตกนะฮะสภ.โนนสูงนะ นี่ครับไม่รู้ไปทางไหนกันหมดนะ ตอนที่พวกผมเดินทางมาถึงนี่ ยังกับงาน บุญบั้งไฟครับคุณผู้ชมนะเรียกรถจอดเต็มไปหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถ กระบะรถตู้รถส่วนบุคคลนะสงสัยไปหมดนะเรียกตรวจหมดเลยนะ นู่นฮะไปทางนู้นแล้วนะฮะ ข้ามไปนู่นแล้ว คาดว่าน่าจะกลับกันแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่ถูกต้องนะ อาจจะมีการแอบนายมาตั้งหรือยังไงไม่ทราบนะตรงนี้นะ หลายทีหลายครั้งแล้วคุณผู้ชมนะที่มีพี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนมา ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาเดินทางมา ไม่สะดวกนะ มาเจอตรงนี้นะ จุดสกัดโฟกัสนะด่านตรวจฉี่ครับคุณผู้ชม ถ้าทำถูกต้องจะเลิกทำไมนะครับ ท่านกล่าวอ้างว่าเป็นด่านจุดตรวจยาเสพติดนะด่านยาเสพติดนะ นี่ครับพิเชษที่พิเชษไปทางนู้นนะ หายหมดเลย พวกผมลงมาแป๊บเดียว เจ็บอย่างเร็วเลยครับคุณผู้ชมนะ นี่ครับ จริงๆแล้วตำรวจอยู่ไหนประชาชนต้องอุ่นใจอยู่ที่นั่นมันถึงจะถูกต้องนะ ไม่ใช่แบบว่าต้องอยู่อย่างผวาหวาดผวานะคุณผู้ชมนะ ขับรถใช้ถนน ใช้รถใช้ถนนเนี่ยแทนที่จะได้รับความสะดวกสบาย ด้วยความปลอดภัยไปไปมาๆนี่กลับมาเจอ เจ้าที่เรียกตรวจฉี่ทั้งนั้นนะฮะเนี่ย รับรองว่าผมว่ามันไม่ถูกต้องแน่นอนนะตรงนี้นะเมื่อสักครู่นะถ้าท่านทำถูกต้องนะ ท่านจะเจ็บไปเพื่ออะไรนะ ก็ไปกันหมดแล้วนะครับก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็อย่าลืมครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ด่านตรวจฉี่สภ.โนนสูงนะ ข้อมูลและรายละเอียดเราก็ยัง ไม่ได้อะไรมากนะฮะ พอเห็นพวกผมลงมาก็คือแตกตื่นหนีกันหมดนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะสังเกตการดูสักพักนะแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ เนี่ยฮะสภ.โนนสูงครับคุณผู้ชมนะ นี่ครับ
รองต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับผม
มา
ถ้าคิดว่าท่านลูกน้องท่านทำแบบเนี้ยถามว่า
กับพี่พิเชษนะ
มันได้ไหมล่ะ
ก็ ขอบคุณครับพี่น้องวันนี้เราใช้กล้องของตัวของพี่พิเชษอีกตัวหนึ่งนะ เขาไปกันหมดแล้วนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ